บรรยากาศพี่น้อง พระเพิ่นกระฉันเรียบร้อย วันมื้อนี้มากินข้าวสามัคคี กินอิ่มแล้ว เมนูหยังแซ่บกว่าหมู่มื้อนี้ ยายเฒ่า ถามยายเฒ่า ทอดปลา ทอดปลาว่าซั่นพี่น้อง
จานมาใส่ปลา
บ้านนี่
เห็นบ่มีประโยชน์ว่าน่ะ นี่เอาลูก ยับไม่กินลูก
เดี๋ยวไปไกลนี่
กิน
ว่า
แล้วที่เขาไม่เขา
ที่เขามา
เขาให้ได้หน่อยเนี่ยเรา
นี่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 เขาเต็มอยู่นี่
เกะกาแม่ผ้าเข่าไหม
อันนี้ก็เขาผู้ใดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
เออ ถ้ามันกินซ้ำนั่น
ไม่กินกล้วยเมื่อหน่วยหนึ่งเหรอเนาะ
มันบอกมา
เกะกะ
รับกินรับข้อนั่นย่างนั่งพักเพียบเลยเด้อ
มึงว่าก็ตีตะหมากได้ค่ะแถวว่า
เออ นั่งสอบหมอบสอบขาเนี่ยย่างรับกินรับข้อนมันมาถึงนั่งคัดสมาธิ
มันนั่งบ่ได้
จังว่าผมก็อยากเป็นนั่งนั่งหนาก็ผมนั่งบ่ได้
นี่เจซี่เราเมียบ่ตัว
เมียแล้วแล้ว
อ๋อมาเอาพี่
นี่เด้อ
ก่อนพักจับไปก่อน ไปนี่
ใส่ข้างแล้วเจีย
ข้างเนาะ เอาผู้หาเนาะ
เอาเห็นพันด้วยไป
เอาไป
ยังบอก
ตัวเด้อ
นี่
ตอนพ่อกันเนาะ
กินตะหมากเลย
กินหาข้าวเดี๋ยวนี้หรอ
กล้วยนี่กิน
เอาของหวานก่อน เอาเนี่ยหอข้างหน้ามีเอาข้างหน้าใหม่มันควรมีพิตตอนนี่
ได้ยิบมาไม่ได้จานผม แบบไม่นั่งหรอก
ไปพักแล้วมันเหรอมา
ว่าว่าได้ยินผมมอง
ไม่รู้จานเข้าอยู่ นี่เขาเจ้าเนาะถูกมาก
อือ เมื่อแต่ผมจะช่วยกันหาก็พอ
ต้องกระดมบอกว่า
พี่ขอเนี่ย
เนี่ยมันเรียกกันหรอ คนละหมองเรื่อง เออ ไม่ไม่ไม่ ข้าวหาที่เขา ข้างมีหวัง
น้องก็กันดึงปลา ปลาใหญ่มากบ่ค่อยนัวเครื่องมาไม่เผ็ด
ก็หนึ่งตก
เอามาคือกัน
ถามหมอไม่ไหว
ลุกขึ้นตีสี่ล่ะว่า มันบ่ได้เฮ็ดยากคือจัง
ตะกิ้วมาตะกินยังเอาพวกเจ้าให้แล้วเบิดหรอบอกอืมว่า
บ่ได้ยากคือจังเฮ็ดอยู่เรือนนะ อันตักบาตรอยู่เรือนมันจังก็ยากเนาะ
นี่นี่เด้อ แม่ ลา เดี๋ยวให้ไปให้ไป มื้อนี้บ่ล้างได้ลูกหลานหลาย
กับว่าล่าง
สุเทียล้างตลอดมีวัว อันมื้อใดกูบ่มามีวัวรับบทหนักผู้เดียว
สายตาสิดี
มื้อใดกูมาก็เออ
ให้ล่างไว้ผู้นั้นได้บุญหลายอหย่าง
เหนือ
ห่วยมาสร้างบ้าน
มื้อนี้มันหลายมื้อนี้
อยู่แม่ล่างสวยก็น่า
บ่ล้างหรอก
ได้บุญหลาย
ยังไม่อยากได้ไม่เห็นโ
แม่น
โอ้ยทหารเจ้าก็ได้หลายนั่นล่ะ ผู้สาวผู้งามมาลา
มันซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ ถ้าตามยถากรรมอยู่มาตาม ตามโน่นนี่
เขาเห็นว่า พ่อเขา
แซ่บ
มันก็เปิดบ่
คือเป็นหูฟังฟัง
ลืมหยัง
วัดอันนี้
สีสะอาด แล้วไปเรื่อยพ่อเขาไปเรื่อย กับหมอการบ้านหลวง
ไปรวมไปไปยังไง
เปิดบ่บ่ซุมื้อ
เออแต่ว่ามันอยู่อ่ะ
กรุงเทพ
อยู่ยาง
ว่าเขาไปช่วยน้องอ้ำกับมันต้นอยู่ไปเนี่ยมันรู้ก็ต้นหัว
วัดมันงามเด้
เออ
ถ้าเอาเขาไปเบิ่งในวัดก่อน
ถ้าลูกเขาด้วย
กำลังผมบ่
สามหนึ่ง
ปิดแล้วโรงงานไม่อยู่
สามหนึ่งไปเลย
ปลาล่างไปแล้วไปกดที่โปม
ก็เลยว่าจะไปซื้อ ว่าจะไปซื้อตำบักหุ่ง
ที่ร้านบ้านเอาปลาหน่อยมันคือตามมาพูดแต่แล้วเป็นคนที่โปม
ร้านของหวาน แขนแขนข้างล่าง นั่งน้ำเนี่ย เอาคุณกิน
เอาที่มาเอาบุญเลยบ่
บ่บ่
ว่า เอาไป
บ่เอา
ยังได้บุญเสีย
ไปนอนนั่นเขาเนี่ย
หา
ฮะ บ่คอยสิกินแต่ของหวาน เออ ของไผ่บ่ ของไผ่บ่ เจ็บเอว สิได้ฉีดยาอยู่นี่ เอาแพทย์ต้องหาเหียง
ว่ามันต้องถึงซีซีที่มันขึ้นบางเรื่องก็แล้วซีซีบนพื้นได้ถูก
เบิดแล้วเนี่ย
ซื้ออยู่อายุพอจะซื้อไปซื้อหาซื้อซีซีเริ่มขึ้นพอเลย อ่อนบ่
ยกยกยก ยกของหวาน
โอ้กินไรหน่อย
กินเขาไหม
แม่จุ๊
แจกเขาไหมกันสนะ
เอาว่าเขาเบิ้ลเนี่ย
เห็นบ่หนังของความ
ไม่แม่ไปเอาว่าเขาเบิ้ล
โอ้ยปอกภาษาเนี่ย เขาไม่ได้ปอกแม่
เอามีด
เอาเมียกินภาษา
บอกยัง
ด้วยกัน
แย่ไปแย่ตัว
ผู้นี้มันก็ของหวานนี่ของหวานมาเป็นรสเลย
นี่ก็กัดโลด กัดกินโลดมันจะเป็นหยัง
ปากมันนางได้หรอ
แม่น
ที่รีบของได้ของ
บุ้งมีบอลเท่าไหร่
เบิ้ลเลย
มือ
ใหญ่มากขึ้นนะ
เอ๊ะปลาไปกินกับตำมูสวยยังไง
คือตามมือตามมือกับมือกิน
ซื้อมากินบ้านบ่ไปได้ถุงไปจิ้มแน่เด้อ
ว่างอะไรเนี่ย เอาปลาให้กัน
เนาะ บ่เบิ่งอย่างนี้เบิ่งแต่ทุ่มลูกหลานน่ะเบิ่งเรื่องของหอมนี่ไง
สินั่งเขาบ่ล่ะ
ท่านให้จักเดี๋ยว
เขาบ่ไหม
อ่อนซ้อน
นั่งเขาบ่
หอมแม่ใหญ่ท่านได้ไหมนะที่กระลิ่งไม่หอม นั่งเฮียงกันเป็นดาว เอาลูกท่านนี่เราช่วงนี้เขาแล้วกินอย่างนี้ อันอันนั่นเนี่ย พี่สาวคุณเป่าแม่หยัง
ไม่กินผักกับอะไร
เด็กตัวใหม่ใจดาวแล้วเปล่า
ไม่ได้ดาวไม่ได้น้อย
รัก พยายามขึ้นที่เบ้า มาบ้านแม่เนี่ยอยู่นี่มันบ้าง ไม่นั่งไม่นั่งกิโลเดียว นั่งกูรู้บอกคนไว้ก็จะให้เอากว้างใหญ่ไปเอากว้างน้อยๆสั่นแม่สิแกล้งมันเจียวนี่เราไปไป
กูสิแกง
ผู้ข่อยเป็นผู้เฮ็ดดิ
เขาเอานี่ละไป
สั่งสาใจมา
มึงบอกเขาแล้วเอาน้อยๆไปเอาอันใหญ่ไปลูก
ย่าง
มาไม่ดาวเขามา
เอาแล้ว นี่เป็นกันมากนี่ มันไม่ยากเลยครับ
เพิ่นวางสิเพิ่นบอกกู กูนั่นกูกูพักผ่อนฟัง กูพักผ่อน เดี๋ยวนี้กูให้สูไปแทน บัดนี้คันมึงมึงพักผ่อนมึงก็ให้น้องไปแทน บ่บ่ได้กูสิพักย้อนดอกว่าซั่นดอกก็อยู่จนว่าฮอดมื้อพุ่นล่ะ
เอาขนมมาให้
บอกเพิ่นพักผ่อนเพิ่นให้เพิ่นมาแทนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกกูเด้
เอาไปใส่ขนม
เอามีเสียงนำเนาะ นี่นางข่อยอยากเงียนข่อยอยากมาซอยเจ้า เจ้าจะบ่ยากบ่ยากบ่เฮ็ดก็ได้บ่ยากบัดพอมามาดีเหรอ กูบ่ไหวแล้วสู้สิเฮ็ดหยังสู้เฮ็ดให้กูนี่ มิวสิก
ไปแล้ว
อย่าให้อย่าให้มันมาเด้อบักแซนเด้อ แซนเป็นยากมันมากยากแฮง
บอกใหญ่แล้ว แม่โนอย่าไปโทษมันเพิ่นก็ไปอ่อยเอาคือเก่า เพิ่นไปอ่อยเอา
รู้จัก
เอาไว้เพิ่นกินได้
โอ้นั่นนั่นเพิ่นเอาไว้แล้วเออ
เออเอาให้เพิ่นทาง
เพิ่นบ่ได้บ้านน่ะค่ะได้บอกใหญ่ บ่ข่อยก็บ่
บอกเอาถุงให้มันจะไปทางอื่นถือ
บ้านนี้หนูเลยว่าเจ้าอย่ามาเอามันเจ้าย่างงาม
โอ้มังนี้บ่มี
เพิ่นบางไงเลย
ขนมนะไปไว้เพิ่นจะอ้อม
เพิ่นก็ไปอ่อยเอา
ตามตีมีดนะ
บ้านตาบ้านแก่
เพิ่นไปเอา ถามหนูนี่ข้างหนู เอาไปเลย
แดงพ่อ
มันถึงง่าย ไม่ไม่อยู่วัดเด้อ
เด้อ
อยู่วัดเด้อ มันอยากให้เพิ่นอยู่แล้ววัดเด้อ อืมมันอยู่วัดเด้อ
มาบ่ได้ได้แม่ดีใจค่ะ
มาโลดได้ลูก
เดี๋ยวกินลงมา
ไป
เอา เบาหวาน ขอน้ำ
เฮ็ดของหวานอันไหน
น้ำ ไปได้แล้วเนี่ยแล้วคนอ่อน
ของหวานดีก็ไปเอาของหวานไปแซ่บ แซ่บแซ่บนี่ เหลือสิได้เนาะ
ไอ้โน่
อะไร กระนงมาม่าเลย เพื่อนข่อยไปเอิ้นจนล่าข่อยจนใจให้
ไปเอิ้นเนี่ย
ยาไปเอิ้นยังว่าจะเคลียร์ที่เอิ้นเราเนี่ยล่ะเออบ่บ่เปิดเฮียนประตูเฮียนเปิดอยู่แต่ว่านี่เปิด
บ่กินเลย บ่ได้มาให้มาแฮว
ข่อยจนแล้วว่าเศร้าเศร้าเศร้าว่าซั่นดอกบ่เอิ้นบ่ต้องเอิ้นดอก อันน้องมื้อคืน
เนี่ย
ยาเพิ่นสิไปบอกไปเรา
สิไปเรา
เปิดประตูเฮียนในบ้านอยู่แม้แต่ว่าประตูหัวบ่เปิดแบบห้องเอิ้นว่าซั่น
มันก็วนเวียนเลยแล้ว
เศร้าเศร้าเศร้าว่าซั่นซ้ำคนบ่ไปก็บ่เป็นหยังดอก
เรา ไปเรายังมาก
แขก วี ไอ พี
เราก็บ่ไปเราเอง
มากินเขาแล้ว
แล้วไปเอิ้นจนมาแล้วแล้วยังไปเอิ้น
เป็นบ่อยู่บ่
อยู่รถก็ติดเครื่องไว้
เออถูก
ผู้ใดไปเราอยู่เฮียน
ประตูเฮียนมันเปิดไว้ แต่ว่าประตูหน้าบ้านบ่เปิด
ผู้ใดไปเราถ่าย
เอิ้นมาสั่น
ไม่อยากมาให้เรา
ไม่เคยบาดบ่อาย
เวียน
บ่แม่นมาใส่บาตร
ถนนคอนกรีตอายเนาะ
มาใส่บาตรเขาเจ้าก็สิใส่พวกนี่ก่อนแล้วเขาเจ้าก็สิเว้นพวกเขาเจ้าบ่อยากใส่
มันยังอยากมาไป มาเริ่มกินข้าว แซ่บครับ
แต่ตอนกินเบิดเนาะ
ก่อนได้หลัง
ตอนนี้มันเบิด อันนี้แนว พระเอกของงานก็คือแก้ว จ้ะ บรรยากาศพี่น้อง พาเพิ่นกระฉันเรียบร้อยวันมื้อนี้มากินข้าวสามัคคี กินอิ่มแล้ว พระเพิ่นกับเมื่อแล้วเหลือแต่แม่ออกพ่อออก นั่นผู้ใดก็มักแต่แก้วเนาะ มื้อนี้เป็นบุญร้อยวันพี่น้อง ประเพณีบุญร้อยวันแต่ว่าก็มาเฮ็ดอยู่ อ่ามาทำบุญอยู่วัดเลย เจ้าภาพเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมา เรียบร้อย
ว่าสิไปร้านกูเมาแล้ว กูไป
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ได้หยังได้ถุงหยังน้อ
อาหารไปทำมา
โอ้
ของดีกว่า ไม่ได้ที่ข้างเดียวเจ้าแล้ว เจ้า อยากเข้า
กินกินเช้าโพดแม่นบ่ ธรรมดาต้องสามโมงสี่โมงเนาะ อิ่มแล้วจ้าอันเมนูหยังแซ่บกว่าหมู่มื้อนี้ ยายเฒ่าถามยายเฒ่า ทอดปลา ทอดปลาว่าซั่นพี่น้อง ทอดปลาบ่เหนียวเนาะกรอบดีเนาะ กรอบดี ประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศ การทำบุญร้อยวัน หลังจากพระเพิ่นฉันเรียบร้อยก็เป็นโยมญาติโยม ญาติพี่น้องก็กินข้าวร่วมกัน กินข้าวนำกันพี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮาประมาณนี้เด้อพี่น้อง